สวัสดีครับ ผมโชกุน ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับนะ ที่เอ่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยกันติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยช่องผมก็ครบ หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับนะ เย้ เย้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 บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับนะว่าถ้าช่องเรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วเนี่ย มันจะได้อะไร ก็เราสามารถเปิดการสร้างรายได้ผ่าน YouTube ได้แล้วนะครับ ผมเองก็เปิดได้แล้วนะ เพราะว่าพวกคุณเลยนะครับนะที่ช่วยกันติดตามผม เอาจริงๆคือตอนแรกอะ่ะเราก็ไม่คิดนะว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้เนาะ คือผมก็ทำช่อง YouTube ไปได้ประมาณสัก หนึ่ง ปีกับอีก หนึ่ง หนึ่ง เดือนมั้งนะ น่าจะ หนึ่ง ปีกับ หนึ่ง เดือนนะครับนะ ก็เหนือความคาดหมายนะครับนะ ไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาอัพคลิปอะไรบ่อยนะครับนะ แต่ก็ตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่าจะพยายามอัพคลิปทุกๆเอ่อสัปดาห์เนี่ยจะมี หนึ่ง คลิปด้วยกันนะครับ แล้วคุณภาพของช่องนี้เนี่ยผมสัญญานะครับว่าผมจะทำให้มันดีขึ้น แต่ว่าพวกเอ่อสไตล์การตัดต่ออะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีจากที่มันผ่านมานะครับ อาจจะเน้นในเรื่องของคุณภาพของงานวิดีโอ แล้วก็ตัดต่อให้มันดูเนียนแล้วก็ smooth มากขึ้น ส่วนใครที่กำลังทำ YouTube อยู่แล้วก็ยังไม่ผ่านกฎเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะ ก็พยายามนะครับ ทั้งใช้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ต้องเออเขาเรียกว่าอะไรอะต้องแบบต้องมี passion นะครับนะถึงจะทำมันได้ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลย โอเคครับนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ติดตามใหม่เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผ่านมาของผมได้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ บาย